Kingdom Animalia Phylum Chordata Subphylum Vertebrata Class Mammalia Class Mammalia หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เพศเมียของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีต่อมน้ำนมที่ทำหน้าที่ผลิตนมสำหรับเลี้ยงลูกอ่อน มีขนปกคลุมลำตัว เป็นสัตว์เลือดอุ่น มีหัวใจ4ห้อง ปฏิสนธิภายในมีทั้งออกลูกเป็นไข่และเป็นตัว ได้รับสารอาหารจากแม่ผ่านทางรกที่เชื่อมต่อระหว่างตัวอ่อนกับแม่ เซลล์เม็ดเลือดแดงโตเต็มที่จะไม่มีนิวเคลียส ลักษณะทางกายวิภาค ผิวหนังประกอบไปด้วย เอพิเดอร์มิส หรือหนังกำพร้า และเดอร์มิส หรือหนังแท้ มีขนสองแบบคือขนบริเวณชั้นล่างและขนบริเวณชั้นบน มีต่อมเหงื่อสองชนิดคือ ต่อมเอ็กไครน์อยู่บริเวณฝ่ามือ ฝ่าเท้า และต่อมอะโพไครน์อยู่บริเวณรักแร้ มีเขาในบางชนิด เขาชนิดฮอร์นพบได้ในสัตว์เคี้ยวเอื้องทุกประเภท มีฟันสองชุดตลอดชีวิตเรียกว่าไดฟิโอดอน คือมีฟันน้ำนมและฟันแท้ และมีฟันหลายรูปแบบในหนึ่งชุดเรียกว่าเฮเทโรดอนต์ ซึ่งมีความแตกต่างจากสัตว์มีกระดูกสันหลังชั้นต่ำที่มีเพียงแค่ชุดเดียวเป็นแบบโฮโมดอนต์ วัฏจักรเอสทรัส โปรเอสทรัส เป็นระยะเวลาของการเตรียมตัว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพศเมียจะมีการเตรียมความพร้อมก่อนการผสมพันธุ์ เป็นช่วงระยะเวลาที่ไข่มีการเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ เอสทรัส เพศเมียจะมีความพร้อมและยอมรับในการจับคู่ผสมพันธุ์ ซึ่งจะมีช่วงระยะเวลาที่ไข่หลุดออกจากรังไข่ พร้อมที่จะได้รับการปฏิสนธิเป็นตัวอ่อน หรือ fertilization ที่ผนังของมดลูกและเกิดการตั้งครรภ์ เมทเอสทรัส ถ้าในกรณีที่ไม่เกิดการปฏิสนธิหรือไม่มีการจับคู่ผสมพันธุ์ จะมีการปรับระบบสืบพันธุ์ของร่างกายให้กลับสู่ภาวะปกติ ไดเอสทรัส เป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องมาจากเมทเอสทรัส มดลูกจะเล็กลงและมีเลือดมาหล่อเลี้ยงน้อย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มโมโนทรีมส์ กลุ่มที่ออกลูกเป็นไข่ กลุ่มมาชูเพียล กลุ่มที่มีถุงหรือกระเป๋าบริเวณหน้าท้อง กลุ่มยูเทเรียล กลุ่มที่มีรก กลุ่มโมโนทรีมส์ ออกลูกเป็นไข่ มีปริมาณไข่แดงมาก ไม่มีรก มีต่อมน้ำนม เมื่อลูกออกจากไข่แล้วจะเลียน้ำนมบริเวณหน้าท้องของแม่กิน ตัวกินมดมีหนาม จะมีขนคล้ายเม่น ได้แก่ ตุ่นปากเป็ด ตัวกินมดหนาม กลุ่มมาชูเพียลส์ มีรก ตั้งท้องระยะเวลาสั้น ทำให้ตัวอ่อนที่คลอดออกมามีขนาดเล็ก จึงคลานเข้าไปอาศัยอยู่ในหน้าท้องของตัวแม่ ลูกอยู่ในหน้าท้องของตัวแม่จนกว่าจะเจริญเติบโตเต็มที่ ได้แก่ จิงโจ้ โคอาลา โอพอสซัม กลุ่มยูเทเรียลส์ มีรก ระยะเวลาในการตั้งท้องนาน ได้รับสารอาหารผ่านทางรก ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ภายในมดลูกของตัวแม่ ได้แก่ ช้าง ม้า แรด และไพรเมท กลุ่มยูเทเรียลส์ แบ่งเป็นออเดอร์ต่างๆ ดังนี้ ไพรเมท มีสมองขนาดใหญ่ แขนขายาว ขากรรไกรสั้น มีใบหน้าแบน มีตาที่ใช้มองตรงไปข้างหน้า มีมือและเท้าใช้ยึดเกาะ เล็บแบนทั้งนิ้วมือและนิ้วเท้า มีพฤติกรรมในการเลี้ยงลูกอ่อนที่แตกต่างจากกลุ่มอื่น ไพรเมทมีวิวัฒนาการแบ่งเป็นสองสาย โพรซิเมียน หากินเฉพาะบนต้นไม้ แอนโทรพอด ลงมาหากินบนพื้นดินได้ โพรซิเมียน ส่วนมากอาศัยอยู่บนต้นไม้ มีลำตัวขนาดเล็ก ตากลมโต มี 4 นิ้ว มักออกหากินในเวลากลางคืน พบได้ในเขตร้อนแถบแอฟริกาและเอเชียใต้ ได้แก่ ลิงลม ตัวทาเซีย แอนโทรพอยด์ อาศัยอยู่ทั้งบนต้นไม้และบนดิน สมองเริ่มมีขนาดใหญ่ หน้าผากแบน มี 5 นิ้ว มักออกหากินในเวลากลางวัน ได้แก่ ลิง มนุษย์ แอนโทรพอยด์ แบ่งได้ 3 กลุ่ม ลิงมีหาง ลิงไม่มีหาง และมนุษย์ ลิงมีหางแบ่งได้2กลุ่มดังนี้ ลิงโลกเก่าไม่ใช้หางช่วยในการเคลื่อนที่ เริ่มมาอาศัยอยู่บนพื้นดิน ได้แก่ ลิงแสม ลิงบาบูน พบบริเวณทวีปเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา ลิงโลกใหม่ใช้หางช่วยในการเคลื่อนที่ อาศัยอยู่บนต้นไม้ ได้แก่ ลิงสไปเดอร์ พบบริเวณทวีปอเมริกา ลิงไม่มีหางสามารถเดินตัวตรงได้ แขนยาวขาสั้นไม่มีหาง มีการสื่อสารระหว่างกลุ่มอยู่กันเป็นครอบครัว ได้แก่ชะนี อูรังอูตัง กอริลลา และชิมแปนซี นี่คือแผนผังการวิวัฒนาการของมนุษย์นะครับ จากแผนผังนี้เราจะสามารถเห็นได้ว่ามนุษย์หรือ Homo sapiens species มีวิวัฒนาการใกล้เคียงกับแพนหรือชิมแปนซีมากที่สุดนะครับ รองลงมาคือกอริลลา อูรังอูตัง และชะนีครับ สำหรับวันนี้กระผมนาย NATTAPONG BUALERT เลขที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6.2 ขอจบการนำเสนอคลาส Mammalia หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ